สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กรมที่ดินสาขาปากเกร็ดนะคะ ซึ่งอยู่กับทางเจ้าของทรัพย์นะคะ ซึ่งเอาคอนโดมาจำนองนะคะ ยอดทั้งหมด หกแสน บาทค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อกับทาง InnoHome เนี่ยรู้จัก InnoHome จากช่องทางไหนคะ
เห็นจากช่องทาง TikTok ค่ะ แล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะคะ ก็ดูว่าค่อนค่อนข้างที่ที่จะน่าไว้ใจได้น่าสนใจอะค่ะ ก็เลยลองติดต่อดูค่ะ
แล้วจากตอนที่ติดต่อไปครั้งแรกเนี่ยกับวันนี้ที่มาทำกรมที่ดินเนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาแค่ สี่ วันเองค่ะ ค่ะ
สี่วันรับไปเรียบร้อยนะคะ หกแสน นะคะ แล้วจากที่ติดต่อประสานงานกันมา คุณดาวประทับใจอะไรเกี่ยวกับ InnoHome บ้างคะ
เอ่อทุกขั้นตอนเลยค่ะ ที่จริงตั้งแต่น้องแอดมินเลยการดูแลก็ประสานงานดีมาก ให้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ตอบข้อมูลค่อนข้างไว แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่หน้างานอย่างคุณซีเองด้วย แล้วก็น้องตรงหน้างานนี้ด้วยค่ะ ก็ให้ข้อมูลแล้วก็ support ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณดาว อันนี้ขออีกนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีใครที่เขากำลังต้องการเงินด่วนเงินหมุน อยากแนะนำ InnoHome ให้กับเขามาทำจำนอง
ค่ะ อาจจะมีแนะนำแน่นอนค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมของตัวเองก็มีแผนว่าจะมีปล่อยคอนโด จะเป็นปล่อยขายเพิ่มเติมด้วยก็เดี๋ยวจะปรึกษากับทางคุณซีเช่นกัน
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังต้องการเงินด่วนนะคะนำโฉนดมาแลกเงินด่วนที่ InnoHome ได้นะคะ ลองติดต่อเข้ามาให้ทางเราประเมินข้อมูลก่อนได้นะคะ ประเมินให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แอดแอปเขียว at sign innohome dot land เข้ามานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ